สวัสดีค่ะชาวจังหวัดโคราชและก็ชาวอีสานทั่วประเทศนะคะ น้องน้ำค่ะ สวัสดีสิคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
<laughs> น้องน้ำมากับผู้ใดคะมื้อนี้
คุณแม่
มากับคุณแม่
ผู้นี้แม่นบ่
บ่ใช่
บ่แม่นบ่แล้วเพิ่นเป็นไผอะเพิ่นเป็นไผนะบ่แม่น
ข่อยบ่ฮู้จัก
โอ้
<laughs>
<laughs> บ่เป็นอีหยังบ่ฮู้จักค่ะเฒ่าหลายบ่
เฒ่าเฒ่า
<laughs> แม่นบ่คะเอื้อยโอ้ยเป็นตาอีตนเนาะโอ้
เออ <chuckles>
ยงามหลายบ่งามหลายบ่
งามงาม ข่อยภูมิใจข่อยมารู้จักแม่คนนี้แล้ว
<laughs>
พี่บอมขา
ค่ะ
ลูกสาวน้องน้ำเนี่ยบอกว่านักศึกษาเนี่ยเฮ็ดท่าอีสาเฮ็ดจังซี่
อืม <laughs>
ว่าสะใจหลายหลายเนาะแม่นบ่
งามกว่าข้อย ก็ว่าเขางามกว่าข้อย อะไร <chuckles> งามกว่าเขาเนาะ คนบ่รู้ว่าเราไปเฮ็ด
ค่ะ
Face Off เขาก็มาเมี่ยงๆมองๆนะ เขาต้องสงสัยว่าไปเฮ็ดหยังมา
โอ้
ส่วนคนที่เขาคิดว่าเราไปเฮ็ดหยังมาแน่นอนจั่งซี้เขาก็อิจฉาว่างามกว่าเขา
จังซี่แม่นบ่ท่าจังซี่
<laughs> เขาก็เฮ็ดท่าใส่ก็มี
แม่น
คือบ่
คือ
โอ้
ข่อยดูจากเฟซบุ๊กของแม่
จังไดล่ะมีผู้ชายมากดไลค์หลายโพดแม่นบ่ หนูพูดเองเลยบอกแล้วอีหยังคะความเฒ่าความแก่ความน่าเกลียด
ความขี้เหร่ ความไม่สวย ความอย่างขี้เหร่มาก
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะน้องน้ำคุณแม่หัวใจสิวายแล้วค่ะบ๊ายบายเดย์ความเฒ่า
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายความเฒ่า <chuckles> ความแก่
ข่อยบ๊ายบายเด้อ
<chuckles>
<laughs>